ดูอุณหภูมิ7 องศา
โอเคครับ วันนี้เริ่มต้นทริปของเรานะฮะ เราจะออกจาก พื้นที่ที่เราเรียกว่าเมืองอะไรนะ เมืองอุสะนะฮะ ที่โรงแรม R9 The Yard นาคาสึนี่นะครับผมนี่ห้องเรา นะฮะ เดินทางไปยัง Yufuinn อุณหภูมิวันนี้ประมาณ 8 องศา แต่ว่ามีแดดนะครับ แดดดีเลยทีเดียวนะฮะ เอา 6 แฮะ ไม่ใช่ 8 6 เลยเนี่ย โอเค มีหน้าล่ะ วันนี้เนี่ย <coughs> ก็จากการเรียนรู้จากเมื่อวานนะฮะว่าการแต่งตัวพื้นฐานของเรามันยังไม่มากพอนะฮะ วันนี้ก็เลยเสริม Heattech เข้าไปทั้งข้างบนข้างล่างนะฮะ ในแง่ของการมายืนพื้นที่ข้างนอกเนี้ยก็พออยู่ได้นะยังไม่โหดร้ายมากอะไรนะแบบว่าเดี๋ยวเรามาดูว่า <laughs> ถ้าเราขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้ววิ่งไปด้วยความเร็ว 60 กิโลต่อชั่วโมงเนี่ย ลมหนาวมันทำให้เราสะท้านขนาดไหนนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยระยะทาง ขาไปเท่าไหร่นะ
75 โล
75 โลไปถึง Yufuinn นะครับ
ไปอยู่ที่วิ่ง50 โลค่ะโทษ
ถึง Yufuinn 50 โลอ่ะแล้วก็เดี๋ยวจาก Yufuinn เนี่ยเราก็ไปต่อที่โรงแรมที่เบปปุอีก 25 โลรวมวันนี้ ระยะทางไม่ยาวมากนะครับ ประมาณ 75 โลนะครับ ก็ออกเช้าหน่อย นะฮะเพราะว่าวันนี้เราต้องขี่ข้ามเขาเลยไม่รู้ทำความเร็วได้มากแค่ไหนอ่ะไปละครับ ที่ละบรรยายความรู้สึก ของ 50 กิโลวันนี้หน่อย
หนาวมาก
หนาวมาก
หนาวมากแต่วิวสวยมาก
อ่ะฮะ ใช่ครับ
แต่หนาวมาก
อ่ะฮะก็คือ วันนี้เนี่ยเรา 50 กิโลแรกเนี่ยเราออกจากเมือง อะไรนะอุสะมาที่ เมืองแห่งน้ำพุร้อน Yufuinn แห่งนี้นะครับ แต่ว่าพอดีว่าไม่มีวิวให้ดูนะ ตอนนี้อยู่ที่จอดรถ อ่าฮะก็คือเส้นทางที่เราขี่มาเนี่ยก็เป็นเส้นทางข้ามเขานะฮะระยะทาง 50 กิโล สวยมากจริงๆ สวยแบบสวยโคตรๆนะฮะ เดี๋ยวดูในวิดีโอแล้วกันนะ ผมพยายามถ่ายมาบ้างนะฮะ เพราะว่าต้องขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นเขาลงเขาแล้วก็ อะไรนะ มือก็ใส่ถุงมือ <laughs> ขี่มอเตอร์ไซค์ก็ยากนะ จะถ่ายทำมือเดียวก็ค่อนข้างยากอยู่นะฮะ แต่ว่า สวยคุ้มสวยคุ้มที่มาอ่ะฮะ
สวยมากแต่มือแข็งแล้วค่ะ
ก็เดี๋ยว มือแข็งแล้วเนี่ยให้ดูมือ
แดง
แดงแป๊ดเลยอ่ะฮะ ก็เดี๋ยวเราหาทางทำให้มือเราอุ่นก่อนที่เมืองน้ำพุร้อนแห่งนี้นะฮะ เดี๋ยวไปดูกันว่า Yufuinn เที่ยวอะไรดี เย่ สำหรับคนที่มาเที่ยวฟุกุโอกะนะครับ Yufuinn ก็คือเมืองท่องเที่ยวที่คุณพลาดไม่ได้นะฮะเพราะเมืองนี้เป็นเมืองน้ำพุร้อนเอ๊ะหรือเปล่านะ หรือเบปปุคือเมืองน้ำพุร้อนนะ เอาเป็นว่าเพิ่งมาถึงขอ เดินเที่ยวเข้าห้องน้ำก่อน
หนาว เดี๋ยวต้องหาอะไรมาปิดจมูก ดีขึ้นเยอะ
เดี๋ยวเราค่อยจ่ายมาแล้วกัน อันนี้คือทาโกยากินะครับแต่ว่ามันต่างกับทาโกยากิทั่วไปนะฮะเห็นลูกไหมครับ ลูกหนึ่ง ใหญ่เท่ากำปั้น นะฮะ650 เยน ทาโกยากิ ที่ผมกำลังจะสั่งตอนนี้ โอ้โห จะกินยังไงวะเนี่ย
ตรงนั้นมันนั่งไม่ได้
ได้แล้วครับทาโกยากิยักษ์ ผมสั่งพิเศษคือราดไข่ปลาด้วยนะฮะ ดูขนาดไซซิ่งและความใหญ่ เมื่อเทียบกับหน้าของจีดาภา นะฮะ ว้า อาชุ ทีนะแล้วรอโอเค เวลาเรา กินอะไรที่ญี่ปุ่นเนี่ยปัญหาคือเขาไม่ให้เดินกินนะฮะเพราะว่ามันมีความเสี่ยงที่จะไปเดินชนคนอื่นหกแล้วเทอะได้ เวลาเรากินอะไรเราก็ต้องกินอยู่หน้าร้านเนี่ยแหละครับ และไอ้ทาโกยากิยักษ์นี่มันก็ไม่ได้กินง่ายเอาซะเลย จะกินยังไงให้มันแบบ เรียบร้อย กันนะ อันนี้มันเขาใส่ไส้กรอกด้วย แป้งเข้มข้น มายองเนส และนี่ก็คือหนึ่งในวิวที่ผมอยากจะมาเห็นมากนะครับผมก็คือขึ้นเขาเหนือเมือง Yufuinn มานะฮะ เนี่ยเลาะมาตามทางข้างล่างนี้แล้วก็ขึ้นมานะครับ ก็จะได้เห็นวิวของเมืองทั้งเมืองที่โอบล้อมไปด้วยภูเขาอย่างนี้นะฮะ โอ้ย วิวอย่างนี้นี่เสียมันต้องขี่มอเตอร์ไซค์มานะครับ โอเคครับ หลังจากที่ขับข้ามเขานะฮะจาก Yufuinn ด้วยระยะทางประมาณสัก 25 กิโลนะครับผมอากาศดี แต่ว่าวิวก็โคตรดีมากๆในเวลาเดียวกันนะฮะ แต่ก็หนาวนะ <laughs> เรามาถึงโรงแรมอาป้านะครับอาป้า โฮเทลอะไรสักอย่างที่เบปปุนะครับผม ทีนี้เนี่ย <coughs> ที่นี่ไม่มีที่จอดมอไซค์ครับ ก็คุยกับ staff ก็บอกว่างั้น you มาจอดข้างหลังนี้ละกัน นะฮะก็เป็นเหมือนกับที่จอด ทางเดิน staff อะไรเงี้ย ก็ต้องจอดดีๆนะ <laughs> อย่าไปขวางทางเขาประมาณนี้ก็เดี๋ยวผมยังเช็คอินเข้าโรงแรมไม่ได้เล็กจะเช็คอินได้ประมาณบ่าย 3นะครับ ก็เดี๋ยว เก็บของง่ายๆ แล้วเดี๋ยวไปเดินเที่ยวกันก่อน โชคดีนะลูกอยู่ตรงนี้ไปก่อน เย่ ลุย